ช่วงนี้ ก็เป็นช่วงของการพักรบก็ว่าได้นะครับถ้าใช้ภาษา
ค่ะ
ทหารใช่ไหมคือทรัมป์ให้เวลา
ค่ะ
เก้าสิบ วัน ซึ่งจะหมดลงในประมาณต้นเดือนกรกฎาคม เพื่อที่จะให้ทุกประเทศที่เป็นคู่ค้าอเมริกาแล้วก็เจอกับกำแพงภาษีที่ทรัมป์ตั้งขึ้นมาเนี่ยมาพูดคุยมาเจรจากันนะครับ
ค่ะ อืม
แต่แน่นอนครับคู่ค้าที่ทรัมป์เองต้องการที่จะเห็นข้อตกลงมากที่สุดนะก็คงจะเป็นจีน
อืม
นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีข้อตกลงเบื้องต้นระหว่างทั้งสองฝ่ายใช่ไหมครับที่จะพักรบกันไอ้ภาษีที่ตั้งไว้สูงลิ่วตอนนี้ยอมถอยก่อน <laughs> ตอนนั้น
ใช่ค่ะ <chuckles> เก้าสิบ วันเก้าสิบ วันถอยก่อน
เก้าสิบเก้าใช่ครับแต่ว่าทรัมป์เขาก็ยืนยันนะครับว่าเขาเองก็พร้อมที่จะคุยกับสีจิ้นผิงโดยตรง
ค่ะ
เพราะว่าเป็นทางเดียวละที่ที่ทั้งสองฝ่ายจะ จะจะหาข้อตกลงได้ซึ่งก็เป็นการส่งสัญญาณว่าทรัมป์เองที่เคยเสียงแข็งมาตลอดแต่คุณแคลร์ท่านผู้ชมคงจำได้ใช่ไหมไม่ยอมจีนจะต้องมาคุยกับเรานะครับกำแพงภาษีของจีนนี่ไม่มีทางลงมาหรอกนะครับสุดท้ายแล้ว
ค่ะ ไม่ๆ อืม <chuckles>
ก็เจอแรงกดดันมันก็มันก็ก็ต้องถอยอ่ะนะครับเพราะว่า ตอนนี้มันเดือดร้อนกันทั่วหน้าในคนในสังคมอเมริกันใช่ไหมครับสินค้าก็แพงขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดพวกห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆพวกขายปลีกทั้งหลายเนี่ยก็บ่นกันเยอะแยะแล้วนะครับ แล้วก็จริงๆจริงๆเบื้องหน้าเบื้องหลังคือก็พวก
ค่ะ
ซี อี โอ ของบริษัทใหญ่ๆเหล่านี้แหละที่นำสินค้าเข้านะโดยเฉพาะจากจีนเนี่ยเป็นคนไป หาทรัมป์หรือกระซิบกับคนรอบข้างทรัมป์นะครับว่ามันไม่ไหวแล้วนะ
ใช่ ค่ะ
<laughs> ใช่ไหม
อย่างที่เราเคยนำเสนอไปว่า คนรอบ ๆ ตัวทรัมป์เนี่ยก็พยายามจะบอก บอกว่า โอ้ ไม่ไหวแล้วแหละ เพราะว่าภาษีที่ขึ้นมาเนี่ยมันไปก่อผลกระทบใน ส แบบก่อผลเสียกับคนที่เป็นผู้ที่สนับสนุนทรัมป์เอง hurting Trump's people เขาใช้คำนี้เลยนะ
ใช่ใช่
ทีนี้เนี่ย <clears throat> พอเยือนตะวันออกกลางกลับมาจะ สามสี่ วันกลับมาเนี่ย ก็เลยต้องมา อะ จับเรื่องภาษีอีกแล้ว แต่ว่าล่าสุดคุยกับ Walmart เนี่ยนะ
อืม
คือ <chuckles> ทรัมป์ก็บอกว่า <clears throat> Walmart เนี่ย ซื้อ คือ Walmart เนี่ยเป็น ก็เรียกว่าร้านค้าปลีกที่ใหญ่ที่สุดของสหรัฐนะคะ เขาบอกว่า Walmart ควรจะหยุดโทษภาษีนำเข้า เอามาใช้เป็นเหตุผลในการขึ้นราคานะ เพราะว่า Walmart นี่ก็เตือนบอกว่า เนี่ยราคาของมันจะแพงขึ้นแล้วแหละ <clears throat> ก็ทรัมป์บอกว่า
อืม
โพสต์ใน Truth Social นะคะ บอกว่าปีที่แล้วเนี่ย Walmart ทำเงินได้เป็นพันล้านเกินคาดหมายเลย คือระหว่าง Walmart กับจีนเนี่ยนะ ทั้งสองฝ่ายเนี้ยควรจะ eat the tariffs หมายความว่ายังไง
อืม
ก็คือควรจะรับภาระค่าภาษีไป ไม่ใช่ไปคิดเงินกับผู้บริโภค อันนี้เป็นมุมมองของผู้นำสหรัฐค่ะ
ใช่ ครับ ตอนนี้เป็นประโยคเป็นวลีที่ทรัมป์แล้วก็คนรอบข้างใช้เยอะขึ้นก็มา eat the tariffs tariffs ก็คือภาษีศุลกากรใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราบอกให้ใคร eat the tariffs ก็คือหมายความคุณรับ คุณรับเคราะห์รับกรรมเองก็แล้วกันไม่ต้องไปไปถ่ายทอดต่อให้กับผู้บริโภคหรอกนะครับ
ใช่ ๆ
ที่ที่ ที่ทรัมป์ต้องออกมาแสดงท่าทีแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่า ซี อี โอ ของ Walmart นะครับคือ Walmart เนี่ยอย่างที่คุณแคลร์บอกเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านค้าปลีกที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกานะครับ สินค้าที่คนอเมริกันไปซื้อเนี่ยครับ เกือบครึ่งหนึ่งเกือบถึงครึ่งหนึ่งนะซื้อมาจาก Walmart นะแต่ละวันที่ไปช้อปปิ้งกันเนี่ยนะครับแล้วก็ทั่วโลกเนี่ย Walmart มีพนักงาน ทั้งเต็มเวลาทั้งพาร์ทไทม์ทั้งหลายเนี่ยสองล้านกว่าคนนะ
ใช่
ประชากรนี่พนักงานจำนวนพนักงานเผลอๆมากกว่าประชากรของบางประเทศด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับ
ใช่
ที่ที่เป็นประเด็นขึ้นมาก็เพราะว่า เพราะว่า ซี อี โอ ของ Walmart เขาไปให้สัมภาษณ์นะครับแล้วบอกว่าตอนนี้ เขาก็พูดตรงๆเลยว่าเขาพยายามอย่างมากเลยในการที่จะรักษาราคาของสินค้า ที่นำเข้าเนี่ยให้มันอยู่ในระดับที่ที่ต่ำที่สุดเท่าที่ต่ำได้แต่ว่าปัญหาใหญ่คือว่าไอ้ภาษีที่ขึ้นมาเนี่ยก็คือภาษีที่ทรัมป์ขึ้นนี่แหละ
ค่ะ
ถึงแม้จะลดลงมาตามที่ทรัมป์ประกาศให้กับบางประเทศใช่ไหมครับ Walmart ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ ก็หมายความว่าตั้งแต่
อืม
เดือนหน้าเป็นต้นไปเนี่ยก็อาจจะมีจำเป็นต้องปรับราคาของสินค้าหลายอย่างเลยนะครับสินค้าของของ
ใช่
Walmart เนี่ยเป็นสินค้านำเข้าเกือบทั้งหมดนั่นแหละ นะครับโดยเฉพาะจากจีนเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ก็เตือนเลยนะครับว่าตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปเนี่ยก็คงจะเห็นราคาของสินค้าที่ขายใน Walmart ซึ่งก็แน่นอนครับคงจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าร้านค้าปลีกอื่นๆด้วยขึ้นอย่างแน่นอนนะครับก็อย่างที่เรารายงานมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมคุณแคลร์ท่านผู้ชมก็คือ
อะฮะ ใช่ ค่ะ
ไอ้เรือที่บรรทุกสินค้าราคาที่ก่อนขึ้นภาษีเนี่ย อันสุดท้ายเข้ามาเข้าท่าหมดแล้วนะครับ
ล็อตสุดท้ายแล้วค่ะ
เรือที่จะมา รอบสุดท้ายไอ้เรือชุดต่อไปที่จะขนสินค้าจากต่างประเทศเข้าอเมริกาเนี่ยมันก็เป็นสินค้าที่มีราคาที่บวกภาษีใหม่แล้วนะเพราะฉะนั้น
ใช่ๆ
วอลมาร์ทก็เป็นการเตือนใช่ไหมบอกกับคนอเมริกันว่าเออ
ค่ะ
ต้องทำใจนะ ก็เลยทำให้ทรัมป์ ออกมา โพสต์ใน Truth Social เลยว่าคุณต้อง eat the tariffs เองแล้วกับคืออย่าไปโยนความผิดให้กับ ผู้บริโภคซึ่งทรัมป์พูดอย่างนี้ก็ไม่ช่วยแก้ปัญหานะเพราะว่าธุรกิจเนี่ยเขาไม่มีทางที่จะยอมรับภาระแบบนี้หรอกก็ต้องสุดท้ายแล้วก็ต้อง
ใช่
โยนภาระให้กับผู้บริโภคนั่นแหละใช่ไหม
ใช่ ก็ Walmart ก็โพสต์เองนะ บอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ภาคการค้าปลีกเนี่ยไม่ได้กำไรเยอะอยู่แล้ว เพราะเขาอาศัยขายได้จำนวนเยอะ อย่างเงี้ย ก็ถ้ากำไรไม่เยอะนี่แน่นอน บางส่วนก็ต้องราคาขึ้นบ้าง
อืม
เพราะไม่งั้นก็จะขาดทุนนะ ส่วน Eat the tariffs นี่คุณผู้ชมเป็นภาษาที่ไม่เป็นทางการมาก
ครับ
ๆ เลยนะคะ แล้วก็
อืม
เอ่อ เรียกว่าอาจออกจะไม่ค่อยสุภาพด้วยนะ แบบดูดุ ๆ นิดหนึ่งอะ <chuckles> แต่ก็
อืม <laughs> อ่า
<chuckles> อะคนพร้อมเจรจานะ
อ่าเอาละครับ พูดพูด
แต่ก็เนี่ยเออ
ใช่ใช่
หลายชาติ
อืม
ก็จีนก็ ทรัมป์ก็อยากเจรจาอยู่ ก็ต้องรอดูส่วนของไทยเรายังไงมั่งนะตอนนี้
ใช่อืม คือตอนนี้มันมีบทเรียนที่หลายประเทศกำลังจ้องมองที่คิดว่าจะได้เรียนรู้จากไอ้กระบวนการเจรจาระหว่างอเมริกากับจีนไง ใช่ไหม
ค่ะ
คือเราจำได้ว่า ว่าอเมริกาเนี่ยเสียงแข็งกับทุกทุกประเทศในโลกนี้เลยก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ประเทศส่วนใหญ่ก็ยอมอ่ะ นะครับทรัมป์เขาจำได้ทรัมป์เคยเคยพูดว่ายังไงเคยทุกคนเข้าคิวมาเคยมาจูบก้นผมใช่ไหม แต่ว่าจีนเนี่ยเป็นประเทศเดียวมึงที่เสียงแข็งแล้วก็เอาประกาศสู้ตาต่อตาฟันต่อฟันสู้ทุกเม็ดกับทรัมป์เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำขึ้นภาษีเท่าไหร่จีนก็ตอบโต้สวนกลับไปทันทีเลย แต่ปรากฏว่าทำไปทำมาไอการมีจุดยืนที่ที่มั่นคงอย่างจีนเนี่ยมันได้ผลนะ
ใช่ ได้ผลใช่
ก็เลยมี ใช่ก็ทำให้มีการวิเคราะห์กันว่าหลายประเทศ ใหญ่ๆนะอย่างเช่นญี่ปุ่นอินเดีย ประเทศอื่นที่เป็นคู่ค้าที่มีอำนาจต่อรองก็เริ่มคิดเหมือนกันเอ๊ะทำไมเราต้องไปอ่อนข้อให้ทรัมป์ด้วย